ลูกเอาหลานมาแอวไปตักไปถามเนอเจ้าตีเจ้าฐาน
ฐานปฏิบัติการห้วยโก๋น
เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย
ในอดีต 17 ทหารกล้าพลีชีพ
นี่ไงป้ายพี่นันป้ายอยู่นี่ไหน ป้ายอยู่หน้าขาไหนป้ายอะไร จุดที่พลทหารสุรัตน์แก้วสองศรีเสียชีวิตอ๋อ
พลทหารแก้วทรงศรีเสียชีวิต ตรงนี้
ท่านไปเสีย
หลุมเพาะ
ที่ที่
เนี่ยฐานปฏิบัติการห้วยโก๋นในอดีต 17 ทหารกล้าพลีชีวิต พลีชีพเพื่อชาติ เนื่องจากถูก ฝ่ายผกค.จำนวนกว่า 200 นายถล่มฐานที่มั่น มาเด้อ นี่ครับ ฐานห้วยโก๋น ครับตรงนี้น่าจะเป็นสนามฮอ จุดฮอลง นี่ครับมุมกว้าง ฐานปฏิบัติการห้วยโก๋น ครับหลุมเพาะ ครับบังเกอร์ เดี๋ยวพาเดินรอบฐานครับ แตกกระจายดาวกระจายนะกัน ขอบคุณมากครับนะครับเด้อสมาเถอะ จุดที่พลทหารประเทือง นบตากุลเสียชีวิต
กระสอบทรายนี่เป็นยอเป็นหินไม่ยอแข็งไม่ต้องใช้ปูนด้วยนะ ผสมปูนด้วยเนาะ
นี่รอบฐานครับรอบฐานปฏิบัติการห้วยโก๋น นะครับขอข้ามไปดูนะครับ มาเถอะ จุดที่ร้อยตรีอุดม วิทยาเมธาคินเสียชีวิต